วันนี้เราจัดหอยกันค่ะ น้องอิ่มมาจากอุบลอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อันนี้ฟินเดอร์แคร์ นี่ตัวใหญ่ เป็นไงวันนี้จัดมากินหอยกินปูโดยเฉพาะอาชิมเลยเดี๋ยวนะ
กินเป็นนะพี่ดีจังเลยนะ
กินเลยเหรอ
มีสิบอร่อยค่ะ
เป็นไง อ่ะพี่เป็นไงคะ อร่อยไหม
อร่อยมากหมด5 ตัวแล้วค่ะ
<laughs> ถูกใจเลยดิ สดกินน้ำมันก่อนกินตัวต่อใส่
แล้วก็บีบมะนาว
หัวหอมบีบมะนาว บีบมะนาว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ
น้องจ๊ะมีกระดาษเช็ดชู่ไหมอ่ะค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่ <laughs> น้ำหอยกระจาย เดี๋ยวกินน้ำที่เปลือกมันอีกพี่ให้หมด เป็นไงคะ
น้ำหอยกระจายเหรอคะ โอ้ย แซ่บหลาย แซ่บบอเออ น้ำหอยกระจายเด้
กินหอยกระจายกินไป10 กว่าตัวแล้วตอนเนี้ย
แซ่บหลายหอยน้ำหอย
ตัวละ150นะคะ160ทิ้งค่ะ อร่อยไหม กี่ตัวแล้วเนี่ย ตอนนี้กินไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
น้องเอ็มหมดไปกี่ตัวแล้วเนี่ยเยอะมากไม่รู้ค่ะ
5 6 6 7 6 7ตัวนะกี่ตัว
โอ้ย 5หรือเปล่า หอยอร่อยคักๆเด้อ
นี่ค่ะ ยังมีอีก นี่สั่งมาตุนไว้เลย กินน้ำในตัวมัน
ไหนปูถ่ายปูซิ
แล้วก็ปูต่อ นี่ ตัวนี้ใหญ่มาก
อันนี้ปูตายค่ะ ไม่ใช่ปูเป็นนะคะ
อันนี้ปูนะคะอันนู้นก็ปูค่ะ
ปูเป็นอยู่นี่ค่ะ อันนี้ก็ปูค่ะ ปูเป็นค่ะนี่ปูตาย
ใหญ่มาก
ปูใหญ่อยู่แล้วค่ะ ไม่เล็ก
<laughs> ใหญ่อะไรไขมัน
ปูใหญ่ทุกส่วนสัตว์
นี่ค่ะ ปูตัวใหญ่มาก ดูดิ ดูมือ ขาหนึ่ง ตัวหนึ่งก็กินกัน5คนก็อิ่มแล้วค่ะ
แกะเลยค่ะ
แกะเลยค่ะ นี่ แต่อันนี้แม่นะคะ แม่สวยไหมคะ จะ70แล้วนะ ยังสาวสวยอยู่เลยเห็นไหมหล่อแต่ร้อนมากดูหน้าดิ ร้อนมาก อร่อยไหม
อร่อย แต่ไม่กินหอย
คุณเลค่ะหอยเชลล์ไข่ค่ะ
อ๋อเชลไข่ของแม่ของแม่ใช่ไหมหรือของพี่ปู
เออ
พี่ปูได้ยัง
อะไรคะ
หอยเชลล์ของพี่ได้ยัง
เนี่ยเพิ่งมาเนี่ยแหละ
นี่หอยเชลล์
ตายหอยของพี
อันนี้หอยฮอกไก่ โดมีไข่ด้วยไข่สั่งไข่พิเศษ
เมื่อกี้คุณเลขอแอดเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีไข่ย่าทำให้คุณเลเฉพาะอะค่ะ ทีนี้จะเพิ่มอีกเหรอคะ
เปล่า ให้พี่เขา
เป็นไข่นะคะ
ก็ตัวนี้ตัวสุดท้ายใช่ไหม
พี่เลเหงื่อออกเต็มเลย
ร้อนนะ มากินอร่อยไหม
อยู่ๆเดนก็อยากกินหอย <laughs> หอยกาย
อ่า อ่าพี่
ไม่เคยคิดเลยนะคะ
ที่มาจากส่วนที่เหลือนะคะ
เนี่ย
ก็คือจากกล้ามอะค่ะจากซาซิมิอะค่ะ
อ๋อ อุ้ยยังเหลือล็อบสเตอร์เมื่อกี้เรากินล็อบสเตอร์ซาซิมิไปแล้วแต่ตอนนี้เหลือ
ย่าคะน้ำ
ซีกหนึ่งที่เป็นอบอะไรนะอันนี้
อันนี้เป็นอบกุยช่ายชีสค่ะ
อบชีสค่ะ
โอ้
น่ากินไหม
เอาไข่หอยเชลล์น้องดูไข่หอยเชลล์เด้
นี่ไข่เคยเห็นหอยไข่หอยฮอกไกโดนะตัวนี้นี่คือไข่มันค่ะสีส้มเนี่ยไข่มัน
นี่ไข่หอยเชลล์ค่ะ ไข่ หอยมีไข่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็คว่ำ <laughs> อร่อยไหม
ไม่หนูกินนิดเดียวหนูจะให้พี่หนูกินนิดเดียวหนูไม่เอา
เป็นไงพี่
ฮะ
ครั้งนี้คือมาได้จัดเต็มสักทีเป็นไงคะ
อร่อยมากเลยอิ่ม
ต้องพาคนอุบลมากินของแบบที่อุบลไม่มีนะคะ
เดี๋ยวจะไปให้คนอุบลกิน เดี๋ยวจะไปให้คนอุบลชิม
เดี๋ยวจะไปให้คนอุบลกินได้ชิมแล้ว
เดี๋ยวเร็วๆนี้น้องอิ่มจะมีขายที่อุบลแล้วนะ
จะมีสาขาที่อุบล
นี่รออุดหนุนที่อุบลจะมีแล้วนะ
มาจากอุบลเหรอคะ
ตอนไหนยังไม่รู้เลยพี่ <laughs> ตัวใหญ่มา
สกลนครค่ะฮะ หนูอยู่สกลนครค่ะอ๋อ
ก
สกล
วันนี้มีคนแก่ให้กินด้วยโอ้แต่ร้อนมากเลยอ๋อ
เอาไปช้างไม่เอาไม่เอา
ร้อน
ไปมือก่อนกันนี่คนอำเภอกันทะลักเออกับ
โอ้ อ๋อ อ๋อ อะ
อำเภออย่างน้องกันทะลักกับอำเภออย่าง
งั้นนะคะเป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำ จ้าขอน้ำจิ้ม
เกต อำเภออย่าง
ขอบคุณค่ะ เอาแจกน้ำจิ้มค่ะ
คนอุบลบ่ มากินนี่บ่
ค่ะ เพิ่นเป็นเจ้าของอันร้าน
อร่อยกรอบ
อันโรงงานเฮ็ดอันหลังคา
อันนี้หนัง
อ๋อ
เพิ่นมาหาหมอเพิ่นก็เบิ่ง
มัน
ในกระดองอ่ะ
แล้ว
ที่อำเภออย่างนั้นหนูจำบ่ได้
แจกหาจัดหาแจกมาก่อนเลย
ได้ค่ะ
อำเภอตะการ
เออค่ะตะการพืชผลค่ะ
เจ้าของหลังคาบ่
ค่ะ
ใหญ่มากเลย
ใครมากินเนี่ย
สันไทยตะการ
ร้านนี้ยัง
แค่ตัดเนาะไม่ต้องเอาเนื้อออกเอาออก
สันไทยตะการ
โอ้ย
เลยเหรอ
เดี๋ยวมีสาขาอุบลเนาะ
เอาใส่มาใส่มา
กินร้านเพิ่นเนาะ
อ๋อนี่ไง
อีหยังล่ะบาดนี้จะมาเอาแต่อันไข่ไหม
นี่ดูเนื้อค่ะมันสิใหญ่ไหม ใหญ่มากอ้าวพี่กินปู
กินหอยค่ะ
กินหอยกินปู กินให้ดูก่อนกันแล้วกันงั้นน่ะ
อร่อยมาก
ให้กินก่อน กินปู
อันนี้ไข่หอยค่ะไข่หอยไข่หอยเชลล์
อืม
หน้าอิ่มนี่คือแบบว่าสดสดมากเลยค่ะ
เดี๋ยวน้องเอ็ มขายเดี๋ยวนะปูไปเปิดโปรโมทให้3 วัน
ขอบคุณมากค่ะนะปู
จะไปเป็นหน้าไม้3วัน
มา เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
อร่อยมากเลยอ่ะดูดิเนื้อมันแบบ อืม หวานนุ่มเนื้อแน่นอร่อยมาก ตัวนี้ ตัวใหญ่สุดนะคะไม่แพง ตัวละ 2,000 กว่าบาท
ไม่แพงนะ
ไม่แพง <laughs>
ไม่แพง2,000 กว่าบาท
เนี่ยแต่5 คนกินอิ่มนะเนาะ
ต้องหารกันพี่เลยต้องบอกว่าต้องหารกัน5,000
หอยเอ้ยปู
กว่าบาทต้องหารกัน
ขาหนึ่ง
อร่อยมาก
แต่ขา หนึ่งเนื้อมันก็เยอะไง
อร่อยมาก หวาน เป็นไง
ขายผักแพงมาก
หอย วันนี้น้องอิ่มเขาจะกินหอย10 ตัวค่ะ เขาจองไว้แล้ว10 ตัว วันนี้พี่ปูจะกินอะไร
ทางนี้เหรอคะ ก็ปูไง กินหอยไปแล้วหอยอ่ะ หอยที่มีไข่อ่ะ แล้วกินปูมั่งดูกล้ามสิ
อันนี้กล้าม
กล้ามใหญ่คักคัก
อ้าว รับกล้ามรับกล้าม
อ่ะคุณพี่เอากล้ามไป
กระเดาแจกกล้ามคนละกล้ามไปก่อนคนละกล้ามไปก่อน
กล้ามไปอ่ะน้องเอมเอากล้ามมา
คนละขาพี่เอาไปก่อนเดี๋ยวนี่น้องเอ๋มาตรงนี้ใกล้ๆพี่ก็กินโชว์ก่อนนะ
ไม่เป็นไร แหม
นี่อันนี้ขานะแค่ขามันนะ
แม่จ๋า ขาค่ะ
กินเลยกินเลยจิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม
แค่ขามันนะ ไม่แค่ขามันนะ
แค่ขามันนะ
ถ้าขาอื่นน่ะจะแค่ไหน แค่ขาปูนะคะ ขาอื่นน่ะ
อร่อยค่ะ ไงอร่อยไหมเนื้อ
หวานมากเลย
อร่อย อร่อยเฟิร์มอร่อยอ่ะแม่อร่อยไหม อร่อย อร่อย เก่งโต มีคนแกะให้กินน่ะน่ารัก
ค้า VIP ค่ะ
คนแก่น่ารัก จัดให้พิเศษเลยเนี่ย
ลูกค้าอะไรนะ
ค้า VIP
ลูกค้า
ลูกค้า VIP ค่ะ
VIP มีนั่งแอร์แค่5 คนลูกค้า VIP ค่ะ คือตอนนี้กำลังหนาวมากค่ะนั่งแอร์
หนาวมากค่ะดูดิ หนาวจน
ค่ะคือลูกค้า VIP
หิมะตกเลยอ่ะ อันนี้ที่นี่นะคะ ตลาดหัวมุม ชื่อร้านฟินเดอร์แคร์ วันนี้เลยมาเลยต้องจองโต๊ะก่อนนะคะ โทรจองก่อน เพราะลูกค้าเต็มเต็มตลอดเวลาเลยค่ะ เฟิร์ม
อร่อยจริงๆค่ะ confirm
อร่อย อร่อยทุกอย่าง น่าขายเป็นอย่างยิ่ง